โอเค สวัสดีครับ ก็เราก็มาต่อกันในวิดีโอน่าจะที่ สี่ เนาะ หลังจากที่วิดีโอที่แล้ว เราได้ทำเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ room เอ๊ะ ใช่ปะไม่ใช่นี่ วิดีโอที่แล้วเราทำเอ่อเกี่ยวกับอะไรนะ listen อืมก็คือการเอ่อ listening event เนาะ เมื่อเมื่อมีการส่งอีเวนต์อะไรเข้าไป แล้วเราก็จะมีการรอรับฟังอีเวนต์อ่ะอีเวนต์นั้นๆ อาจจะชื่อเดียวกันกับอีเวนต์ที่มีการส่ง หรือเราสามารถตั้งชื่ออีเวนต์ให้แตกต่างกันได้ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้งานอ่ะแต่ในวิดีโอตัวนี้ ผมจะพามาทำเกี่ยวกับเรื่องของ namespace อืม namespace มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะเห็นภาพเนาะเดี๋ยวเราตัดไปที่เอ่ออ่ะ Postman นะครับ Postman อ่านี่ครับ namespace มันก็คืออันนี้เนาะคือ slash มันก็คือ path เนาะที่ slash หลังจากตัวเอ่อตัว host ของเราตัว endpoint ของเราเนาะซึ่งมันมันมันจะช่วยให้เราจัดการเกี่ยวกับตัว endpoint ได้ง่ายขึ้น ในกรณีที่เราอาจจะมี socket ไอ โอ ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จัดการแยกส่วนของเขาออกจาก namespace อ่ะไม่ใช่สิ หมายถึงว่าออกจากกันด้วย namespace อ่าเราจะจัดการด้วยอาจจะมี namespace ที่ชื่อว่าอ่ามี chat มี room มีเกมอ่าหรือว่าแบ่งเป็นสัดส่วนให้ให้มันสื่อความหมายว่า โอเค ถ้าเราเข้า endpoint ตัวนี้ แล้วมี namespace นี้จะหมายถึงว่ามาจัดการในเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องที่ namespace ควรจะทำเนาะอ่ะเราก็จะไม่เสียเวลาพูดทำทำเพลงอ่ะก่อนอื่นเวลาในตัว NodeJS ที่ library ของตัว Socket ไอ โอ เนาะก็จะมีให้เราเรียกใช้แบบใช้งานได้ง่ายมากครับ ที่การที่จะฟัง namespace จากตัวเซิร์ฟเวอร์เนาะที่การก็คือนี่ครับที่การเนาะก็คือเราสามารถอ่ะเดี๋ยวนะเรามาดูตัวตัวตัวโค้ดจะเป็นตัวโค้ดเดิมอยู่เนาะตัวโค้ดจากเอ่อสามคลิปที่แล้วเลย ซึ่งวิธีการเนาะเราจะเรียกใช้ ไอ โอ ตัวนี้ครับ ไอ โอ ที่เรา new server ขึ้นมานี่แหละอ่ะเรามาเรียกใช้เลยอ่ะผมจะตั้งชื่อเนาะตั้งชื่อว่า chat name เอ่อ s สิ space เท่ากับ io วิธีการครับ of เนาะแล้วก็เป็น string เนาะว่า chat ในที่นี้ผมจะสร้าง namespace ที่ชื่อว่า chat เราจะมาจัดการเราจะมาจัดการ namespace chat เมื่อมีคนหรือ client เชื่อมต่อเข้ามาที่ namespace ตัวเนี้ยเราก็จะมาจัดการการจัดการข้อความที่จะส่งให้ client คนอื่นๆ ที่เข้ามาใน namespace เดียวกันเนาะอ่ะแล้วก็การเรียกใช้งานก็เหมือนกันเลยครับเนี่ยเหมือนตัวนี้เลย io on อย่างนี้เลยครับ connection เหมือนกัน แต่ว่า io on ตัวนี้มันมันเป็น global เนาะเราจะรับฟังเราจะรับฟังทั้งหมดที่ไม่มี namespace อ่ะถ้าในกรณีตัวนี้ก็คือ endpoint จะเป็น localhost สามพัน เนาะเมื่อมีเมื่อมี client เชื่อมต่อเข้ามาที่ตัวนี้ ตัว io on ตัวนี้ก็จะทำงานอ่าจะรอรับฟังอีเวนต์ต่างๆ ของ client ที่จะส่งอะไรเข้ามาเนาะอ่ะซึ่งในที่นี้เราจะมาใช้ namespace ที่ชื่อว่า chat ที่การอันดับแรกครับ ก็เรียกใช้ on นี้ได้เลยเนาะก็คือเราเช็คก่อนว่ามันว่ามี connection เข้ามาหรือเปล่า มีการเชื่อมต่อเข้ามาหรือเปล่าเนาะก็มีพารามิเตอร์เหมือนกัน นี่ครับ อย่างนี้ได้เลย มา เดี๋ยวเราจะมา log ดูเนาะว่ามันจริงหรือเปล่า เราจะ log ว่า have some client uh, connect to namespace chat เรามาลองดู เดี๋ยวผมขอ run npm start สักครู่ครับ โอเค run ละ มา เรามาลองเชื่อมต่อ โดยใส่ namespace เข้าไปเนาะแล้วลอง connect ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ connect ผ่านถูกต้องอ่ะแล้วเรากลับมาดูเดี๋ยวนะครับผมให้ดู ลืมลืมลืมสลับหน้าจออ่ะ connect ผ่านเนาะโอเค เดี๋ยวเรากลับมาดูที่ตัวตัวโค้ดเราตัว log นะนี่ครับเห็นได้ว่า ตัว log ก็ทำงานปกติทำงานถูกต้อง ก็คือมี client connect เข้ามาใน namespace ตัวนี้ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเราลองเป็น namespace ที่ชื่อว่า rocket rocket namespace เนาะ อ๋อ copy เลยนะ ว่ามันเข้ามาถูกจริงหรือเปล่าอ่ะผมกด save ไปแล้วเนาะ เราจะกลับไปดูที่ ตัว Postman อ่ะ นี่เราลอง connect ครับ อ่า connect ผ่านปกติ แล้วกลับไปดูที่ ตัวโค้ดเนาะอ่าเห็นไหมครับ โค้ดที่เรา เอ่อแสดงผลออกมาก็จะแสดงว่าตอนนี้มีคนเข้ามาที่แชท อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกลับไปครับ กลับไปที่ ตัว Postman เนาะ แล้วเราเอา client ที่สองแล้วกัน client ที่สองจะเป็นเอ่อ namespace ที่ชื่อว่า rocket เนาะ ผมก็ connect ก็ connect ผ่าน แล้วเราก็กลับมาดูครับ ที่ตัวโค้ด อ่ะตัวโค้ดก็จะ เอ่อตัว log เอ่อตัว log ของเราก็จะบอกว่ามีบอทเอ่อมี client connect เข้ามาที่ namespace ที่ชื่อว่า rocket อ่าเห็นครับ ก็ตอนนี้ตัว namespace เราจริงๆก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมขอลบ ตัว rocket นี่ออกอ่ะ อ่ะ แล้ว ต่อไป จริงๆ ต่อไปเราก็จัดการเรื่องการส่งข้อความ หรือการจัดการเรื่อง ข้อมูลที่ผู้ใช้ส่งมาได้เหมือนกับ วิดีโอก่อนหน้านี้เลย อ่ะ ก็อย่างเช่นในกรณีเราต้องการรับ อีเวนต์อะไรสักอย่างเนาะเราก็สามารถ เรียกใช้ โดยการบอกว่า นี่เนาะ socket จุด on เอาเป็น message message แล้วกัน ก็จะมี data ส่งเข้ามาเนาะ นะ เราก็มาลอง log ดู อืม data ว่ามาจริง ๆ หรือเปล่า อ่านี้ namespace ที่ชื่อว่า chat เนาะกลับไปที่ Postman แล้วก็มาดูที่ client หนึ่ง เราเชื่อมต่อเข้ามา แล้วก็ตัว event ชื่อว่า message แล้วผมก็ลองกดส่งข้อความครับอ่าตอนนี้ส่งข้อความไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับมาดูที่ตัวโค้ดเนาะ ตัว log ของเราอ่านี่ครับ log ของเราก็จะได้รับ Data เข้ามาเนาะ ที่มีข้อมูลที่เราส่งผ่านตัว Postman Socket อ่า client ที่ส่งมาจาก Socket เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำว่าถ้าเมื่อมีการส่งมาแล้ว เราก็ให้เอ่อ space ของเราเนาะ emit ก็คือ client ทุกคนที่อยู่ใน namespace นี้ เป็น global ของ namespace นี้ได้รับ message ของของเอ่อทุกคนกลับไป รวมรวมถึงตัวเองด้วย จะได้รับข้อความของตัวเองเรากลับไปที่ Postman กันอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะผมจะส่งข้อความเนาะนี่ครับอ่ะตอนนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ก็คือเมื่อส่งข้อความปุ๊บ ข้อความตัวเองก็จะถูก response กลับมาอ่ะจะได้เห็นภาพมากขึ้นก็ลองไป client คนที่สองเนาะ client คนที่สอง connect เข้ามาอ่ะแต่ตอนนี้จะยังไม่ออกขอเปลี่ยนอีเวนต์ชื่อว่า message ก่อนอ่ะอ่ะ listen message แล้วผมจะส่งข้อความอีกทีหนึ่งครับอ่า message เท่ากับ hello name เอ่อชื่อว่ากาย copy code อ่า client คนที่สองก็จะได้รับข้อความอ่าที่ client คนที่หนึ่งส่งมาเนาะอ่าแล้ว client คนที่สองลองส่งกลับไปบ้างอ่า client คนที่สองส่งกลับไปอ๋อเดี๋ยวครับต้องใส่ตัวนี้เป็น message อ่าอ่าเห็นครับส่งกลับไปปุ๊บตัวเองก็ได้รับด้วย แล้วก็ client คนที่หนึ่งก็จะได้รับจาก client คนที่สองเหมือนกัน โอเค ก็สรุปง่ายๆก็คือตัว namespace มันก็คือเป็นการแบ่งสัดส่วนเนาะตอนตอนเรา connect เข้ามาที่ endpoint จะได้มาจัดการเรื่องเอ่อข้อมูลหรือเรื่องเอ่อเรียกว่าข้อมูลต่างๆนะข้อมูลต่างๆที่ client ส่งมาจัดการให้เป็นสัดส่วน ซึ่งการทำอย่างเงี้ยมันจะมีประโยชน์ที่ว่า เวลาเรามีอาจจะมีเรียกว่าสัดส่วนที่มากขึ้น มันจะแบ่งแยกให้เราจัดการพวกนี้ได้ได้ง่ายขึ้น เพราะเดี๋ยวในวิดีโอถัดไป พอตัวโค้ดมันเริ่มเยอะ ผมก็จะมีการเกี่ยวกับว่า restructure ของตัวโค้ดเนาะแยกไฟล์ออกจากกัน เรียกใช้โดยใช้ namespace นี้ แล้วก็จะไปเรียกใช้ไฟล์อีกไฟล์หนึ่งเราก็จะจัดการให้มันง่ายขึ้น แยกไฟล์กันใช้งานอ่ะจริงตัวหลักๆของ namespace ก็จะมีประมาณนี้เป็นการแยก แยกการทำงานออกจากกัน ให้ชัดเจนมากขึ้นนะโอเค ก็ผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างเนาะวกไปวนมานิดหน่อย ผมก็กราบขออภัยเพื่อนๆ ที่เข้ามาดู ด้วยอ่ะ แต่ก็ถึงงั้นก็ผมก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์วิดีโอนี้ไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปครับ